รีวิวอันนี้
ก็ได้
ไม่รีวิวตอนนี้อันนี้ของน้องน้ำขิง นี่ของผม
ในสีเล่นด้วยกัน
จะเป็นอย่างนี้นะครับสีก็มีสีวาดหน้าแต่ลบออกนะครับ แกะ น้องแกะ
อืม เดี๋ยวก็ค่อยถ่ายแกะก่อน
น้องแกะให้หน่อยดิ มันแกะมั่วซั่วแล้วนี่
เดี๋ยวสิ
แม่ผมแกะ อู้อันนี้สี เดี๋ยวจะวาดเป็นหัวแตกทันที หูสีสีด้วย
สิบสองสีนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสอง
เฮ้ย พนะ วาดทำไมเนี่ยเนี่ย พ่อผม
นี่สี color
บู
ว้า
นางผมพูดได้นะครับ
จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บอย่าเพิ่งเขียนนะเรายังไม่ได้ไปซื้อทิชชู่เปียกโอเคไหมค่อยเล่นนะครับ
แก้ม นกแก้มเหรอ
อืมแกล้งยังไม่
ออกไหม
ยัง
นี่นะ ว้าว
ได้เช้ามากเลยครับ
เช้ามากเลย อาบน้ำและกางเกงยีน แบทแมน เนี่ยแบทแมน กับอาจจะดูกับหัวนะครับ
เดี๋ยวตอนทำจะถ่ายให้
ไม่ได้เอากล้องหน้า
เฮ้ยได้ได้สามขวบขึ้นนะครับ
แต่นึนแต่นึนโตนะนึนห้าแล้ว
เฮ้ย อ๋ออันนี้อันนี้คือทำเป็นพวงกุญแจนะ
สีด้วย เหรอ
ให้เราเอาสีทาแล้วเราก็หาที่
พวงกุญแจ
ไม่ใช่อันสติกเกอร์
เชียร์ โชว์หน่อย
อันนี้เป็น
เฮ้ยพวงกุญแจเหรอ
อันนี้เรียกว่าสีแอคอริก
แอคคอลิก
นี่ อะคริลิกอะคริลิกเดี๋ยวค่อยถ่ายพ่อทำเสียงดัง
พอแล้วไม่ต้องถ่ายแล้ว